สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะนี่ข้างหลังอย่างที่บอกนะครับเป็นดิสเบรกนะครับผม คือรวดเร็วท่านใจนะวะจวดจ้าดใช่ปะ
หาหน้าที่บรรลุธรรม
เยเด้อ
หาหน้าที่บรรลุธรรม เยดอ
ยี่สิบนะ
ต่างใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่า
เอา All New PCX หนึ่งร้อยหกสิบให้ด้วยครับดูดิ
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพา ชม PCX หน้างานนะครับในงบหมื่นหนึ่งนะครับนะเป็นสาวแต่งไว้เปิดอ๋อฮอยพี่ตรงไหนครับอยู่ข้างหลังผมนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อกวางค่ะ
ชื่อกวางน้องกวางอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเป็นเจ้าของรถ PCX ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยดูจากดูดูมาจากคลิปหรือเปล่า
อืมตามมาจากคลิปใช
จริงเหรอ เย้
่
ขอบคุณครับน้องกวางครับเอาเรามาดูรถน้องกวางกันหน่อยนะครับ สีแดงนะครับยัดโลโหแต่คันนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับคันนี้จะเป็น ตัว เอ บี เอส นะครับอ่าดูปั๊มบน อ๋อนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปั๊มน้ำมันนะครับผมอันนึงปตทอันนึงเชลแฮ่ไม่ใช่คนละปั๊มกันนะฮะ ปั๊มน้ำมันเบรกจะมีสองฝั่งซ้ายขวานะครับนะนี่
หลัง
วันนี้มาดีว่ะเล่นเองตบเองว่ะ
เป็นดิสหลังเนาะพี่เนาะ อืม นี่แล้วดูตรงหลังคอนโซลเขานะครับถ้าเกิดเป็นตัว เอ บี เอส จะเป็นสีเอ่อสีน้ำตาลเนาะปกติมันจะเป็นสีดำด้านนะพี่เนาะนี่ฮะก็จะเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ
จะเปลี่ยนก็ได้
นี่ จะเปลี่ยนก็ได้เป็นคาร์บอนก็มี
ไม่เปลี่ยนเป็นถ้าเป็นเอาตัวธรรมดามาใส่เป็นดำมันก็จะเป็นแดงดำไง
พลาสติกดำไงตัวธรรมดา
อ๋อแล้วแต่คนชอบนะพี่เนาะ
สวย ชอบบางคนชอบดำแดง
การตก ก็จะเป็นสี
ต่าง
น้ำตาลเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม นี่ข้างหลังอย่างที่บอกนะครับเป็นดิสเบรกนะครับผมแหม แต่งอะไรไปบ้างนะครับเรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยเรื่องเบาะนะครับเบาะอย่างที่บอกเคยบอกไป สองสามคลิปแล้วนะครับเรื่องเบาะ PCX มันยังมีคนถามผมอุตส่าห์ไปตอบคอมเมนต์ว่า มันถามผมว่าพี่ครับเบาะตัวสิบเจ็ดใส่กับยี่สิบเอ็ดได้ไหม ไม่ได้นะครับ
สิบเจ็ดน็อตสี่ตัว
แล้ว แล้วในคลิปอ่ะพี่ผมบอกว่า สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดใส่ได้แล้วมันก็ถามผมว่าปียี่สิบใส่ยี่สิบเอ็ดได้ไหมครับพี่ แสดงว่ามึงดูคลิปไม่จบมึงดูคลิปกูไม่จบอ่ะอันนี้เป็นเบาะตัวบางใช่ไหมพี่
ใช่บางเพราะว่า
อ่าเบาะจะมีสองทรง
มันมีเหตุผลที่ลูกค้าเลือกตัวบาง
ทำไมอ่ะพี่
เขาจะใส่ล้อสิบเจ็ดไง
อนาคตไง
อ๋อ
อนาคตจะเลือกว่า
เขาเลือกเผื่อไว้ก่อนเลย
เผื่อไว้ก่อนเลยใช่ไหมพี่แล้วอ่าตัวโช้คหลังล่ะพี่ตัวนี้
ใช่ ใช่ ตัวหลังสามสามห้า
สามสามห้าถาม
ใช้งานสเปคใช้งาน
อ๋อถามว่าถ้าเกิดใส่สิบเจ็ดแล้วมันสูงไหมพี่โย
ไม่นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าใส่สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งห้ามันก็ ก็จะเตี้ยไปหน่อยไง
ครับขาตั้งเดิมใช้ได้ไหมพี่โย
มันก็
ถ้าเกิดไปโช้คหลังสามสามห้านะ
โอ้สบาย
สบายแต่ถ้าเกิดไปสามหนึ่งศูนย์ต้องเปลี่ยนขาตั้ง
ก็ เปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็อันตราย
เออ
ตรงนี้
เอาเหรอ
ใช่ หมายถึงถ้าใส่ตัวสั้นนะ
อ๋อ ครับพี่
ถ้าใส่ตัวตรงรุ่นเลยที่เป็นสูงสามหกห้าน่ะ
อืม
ตัวใหม่ของมันเลยอ่ะใส่ได้
ครับใส่ได้
เพราะมันทำทำทำบาร์หลบสปริงมาแล้ว
อืมเผื่อละ
ใช่ แต่ถ้าเป็นเอาพวกของนูโวของ PCX สิบเจ็ด ของไอ้พวกไอ้
อ่า
เอ็น แม็ก อะไรเงี้ยมาใส่เงี้ย ยังไงก็ชนจาน
อ่าเพราะว่ามันเตี้ย
ใช่ เพราะว่าสปริงมันจะอยู่ต่ำตรงนี้ไง
อ๋อมันอยู่ต่ำกว่า
จาน
น้อยเอาง่าย
ที่มันน้อยมันเลยจะมาชนสปริง
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็เลยใส่ตัว เอส พี เอ็น แต่ เอส พี เอ็น มันมีตัวพื้นที่ไง
นี่
มันมีตัวปรับ
ครับ
rebound มันเลย ไม่มีปัญหาเรื่อง
ก็คือ เอส พี เอ็น มันมีพื้นที่มากกว่าแบรนด์อื่นนะเอาง่ายๆ
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดไปสามหนึ่งศูนย์ติดไหมพี่
หมายถึง เอสพีเอ็น
โชค
เหรอ
ใช่ เอส พี เอ็น
ไม่ติด ไม่เกี่ยวไม่ติดใช่
ไม่ติด อื ม
ถ้าตัวปรับ rebound นะ
ครับ
ถ้าเป็นตัวปรับ rebound
ถ้าเป็นตัวปรับ rebound
ใช่ แต่ถ้าเป็น เอส พี เอ็น ตัวธรรมดาก็ติด
ติดเหมือนกันเพราะว่าสปริงมันอยู่ต่ำ
ใช่ อยู่ตาม ใช่
อืมแต่ถ้าเกิดเป็นชายโยพี่
ถ้าโยมไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติดเหลือเฟือ
นะครับ ระยะสามหนึ่งศูนย์นะพี่นะ
ใช่ ไม่ติด
โอเคนี่นะครับจบกันเรื่องโช้คหลังนะครับเลือกให้ถูกเลือกให้ดีนะครับ เอ บี เอส กับตัวอ่าธรรมดา
แล้วเวลาสั่งโช้คก็ระบุนิดนึงว่าใส่กับตัวธรรมดาหรือตัว เอ บี เอส
อ่า
จะได้แนะนำถูก
อ่าต้องระบุด้วยใช่ไหมพี่อืมบางทีนะครับมันอาจจะคลาดเคลื่อนมันหรือมันจะอาจจะพลาด
ใช่ แต่ถามว่าถ้าใส่วาย เอส ใส่ได้ไหม ใส่ได้แต่ต้องมีมีแปลงนิดหน่อย
ใช้ได้ แปลงนิดหน่อยอันนี้สำหรับสำหรับตัว เอ บี เอส
ใช่เราตัว เอ บี เอส นะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาใส่ได้เลย
สบายนะ
ไม่ได้มีปัญหา
มีปัญหาอะไรใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
โอเคนะครับเอาจบกันเรื่องโช้คสรุปว่าคันนี้สูงสามสามห้านะครับสำหรับ เอ บี เอส ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมเวลาสั่งอะไหล่แต่งก็บอกเขาให้ถูกให้ถี่ให้ถ้วนนะครับผมโอเคสวยๆนะฮะก็คืออันนี้เตรียมไว้ลงขอบสิบเจ็ดละนะฮะแต่คันนี้ยังไม่ได้ลงนะต่อมาเรามาดูพี่ฟี่ดีกว่าครับพี่ฟี่ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้
ฮัลโหล
โรหน้าเสร็จแล้วครับ
ฮัลโหล
กำลังประกอบชุด
เฮ้ย
ข้าง
คือรวดเร็วท่านใจนะวะจวดจ้าดใช่ปะ
นี่หาหน้าที่บรรลุธรรม
เงี้ยเด้อ
หาหน้าที่บรรลุธรรมเยโด
โคตรเอาอ่ะแล้วคันนี้เขาเปลี่ยนแฮนด์เลยไหมพี่เป้
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนชิว
อ๋อเปลี่ยนแฮนด์เป็นชิว
ก็คือจัดทรงรอรอสิบเจ็ดเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วเขาเปลี่ยนท่อด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ยัง
ยังใช่ไหมโอ้โหนะ
เอาเลยเหรอ
อ๋อเปลี่ยนท่อด้วยครับอ๋ออ๋อคลิปนี้ทุกคนจะได้ฟังเสียงท่อด้วยนะครับนะจะเป็นท่อกุมหาชัยเอาผมบอกเลยว่าอ่าอันนี้เป็นกึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับแต่ทุกคนรอฟังเสียงเลยครับงานแบรนด์ดังอ่ะเสียงเพราะแน่นอนขอบคุณครับกูมหาชัยส่งมาได้ครับรอรีวิวอยู่ <laughs> พูดรัดเลยอ้าวเรามาดูคอท่อกันหน่อยนะครับนี่คอท่อของเขานะครับ
มันจะต่างจากตัวสิบเจ็ดถึงยี่สิบนะ
ต่างใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะว่าเซนเซอร์
เอา มันจะมี
มันจะอยู่ตรงคอไง
อ๋อมันจะมีออกซิเจนเซนเซอร์
ใช่
ปกติตัวเก่ามันจะอยู่กับเครื่องใช่ไหมพี่โย
ฝาสูบ
อ๋อเอาเนี่ยเดี๋ยวรอชมนะครับเพราะว่า คลิปนี้คันนี้จะเป็นคันแรกของช่องที่เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เขาเปลี่ยนท่อที่ผมจะได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เป็นคันแรกเลย เดี๋ยวรอชมนะครับ ชิวหน้าอยู่ไหนพี่ เรามาดูชิวหน้ากันหน่อย นี่คือชิวหน้า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เฮ้ย limited ว่ะ ยัดล่อแล้วมีแบบสกรีน All New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้ด้วยครับ ดูดิ เฮ้ย นี่เห็นไหม ตัวบางนะครับ ตัวหนามันหลอกตานะครับ ก็เลยแนะนำเป็นตัวบางดีกว่านะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ชิวใส่แฮนด์พอเสร็จสับปุ๊บมาดูกันอีกทีพร้อมกับท่อที่พากึ่งโมกกึ่งเปิดนะครับนะ ตอนนี้โหลดหน้าเสร็จแล้วนะ ท้าย กระดกนิดนึงนะครับ พี่โยถามหน่อยพี่โยไอ้โช้คเดิมของร้อยหกสิบมันสูงเท่าไหร่นะพี่โย
สามร้อยหกสิบห้ามิล
สามร้อยหกสิบห้ามิล
ใช่
อ่า อันนี้ถอยลงมาเหลือสามสามห้าก็หายไปสามสิบมิลนะครับ
ใช่
จะได้ทรงแบบนี้
สามเซนน่ะ
สาม สามเซนเออสามสิบมิลก็คือสามเซนโอเคจบกันเดี๋ยวรอชมนะครับ เปลี่ยนอะไรเสร็จสับแล้วเจอกัน
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้รถเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ โคตรหล่อ ยังไม่ได้ลงโลนะฮะ แต่โคตรจะหล่อครับปื๊ดดูดิ เฮ้ย ผมไม่ได้โกหกนะฮะ ดูดิ ดูข้างหน้าครับ อันนี้ขึ้นขาตั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาลงให้ดูนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับอ่ะสรุปสรุปสรุปยอดสรุปงบก่อนนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับ มีอะไรบ้าง โช้ค เอส พี เอ็น นะฮะไนโตรเจนนะครับสามร้อยสามสิบห้ามิลหนึ่งคู่ เบาะเอกหน้าทองของแท้ตัวใหม่ล่าสุดแบบบางอีกหนึ่งตัวพร้อมกับแฮนด์และน็อตเลดนะครับ มีอุดกระจกด้วยนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งต่อมาชิวใสตัวบางนะครับ มีโลโก้ PCX หนึ่งร้อยหกสิบให้ด้วยนะครับ พร้อมกับโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้ว ถูกต้องไหมพี่เฟ่
ครับผมเผื่อล้อสิบเจ็ด
เผื่อล้อสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าคันนี้เขาจะลงโลแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็คือยอดรวมตอนที่ยังไม่ได้ลงโลนะครับนะ
ตอนแรกอ่ะ หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
แต่ตอนนี้ตัดท่อออกไปไง
อ๋อ เพราะตอนแรกเขาจะเอาท่อ
พาหมก
พาหมกแต่พาหมกหมดยังไม่มา
ใช่ พาหมกหมดใช่ครับ
เออ โอเค เอาพี่พี่เอารถลงให้ดูหน่อยครับ จะดูทรงแล้ว พี่พี่เอาลงนี้ได้กันเลยพี่ เดี๋ยวจะลงให้ดูแต่บอกว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยสำหรับคนที่ ยังยังไม่อยากลงโลนะครับ แนะนำเป็นโช้คหลังตัวนี้เลยสามร้อยสามสิบห้ามิลครับทุกคน แล้วหน้ามันจะกดลงแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหม
เพราะเวลาเรานั่งก็จะพอดีไง
ใช่โคตรหล่อพี่ ดูดิ เยโด โอ้ถูกใจว่ะจาน อะไรนะพี่โอ
เปลี่ยนแม็กคลิกนะ
เป็นแม็กคลิกหล่อเลย เพราะว่าร้อยหกสิบก็ใส่แม็กคลิกได้ใช่ไหมพี่
ได้
เออ เอาถ้าใครมีงบหน่อยยังไม่อยากลงโลอย่างเงี้ย
ข้างหน้าแปลงบูทนิดนึง
อ่า จัดล้อคลิกไปเลยแต่มันต้องได้แปลงบูทข้างหน้าใช่ไหม
เหมือนคลิปไอ้ที่เราลงไปนั่นแหละ
เออ เออ นี่เอา อุ้ยโลหกพันกว่า แต่ถ้าเกิดลงโลนะครับ อยู่ที่ประมาณหกพัน กว่า
นี่คือของอย่างดี
ของอย่างดีใช่ไหม
ใช่อย่างดี ดุมแท้ โลซูเปอร์แดก
เออ เออ
แท้
เออ
ยางควิก
เออ
ใช่
อีกคู่หนึ่ง
ใช่ครับ
พร้อมกับอ่าตัวอันนี้ดิดหลังนะตัวดิดหลังใช่ไหม
ใช่ครับ ดุมก็มาพร้อม spacer พร้อมอะไรครบจบเลยครับใช่ครับ
ครบเลย พร้อมใส่เอาถ้าเกิดเอาเบ็ดเสร็จลงโลนะครับถ้าเป็นตัวดิดหลังตีเผื่อๆเลยหมื่นสามเอาถามน้องกวางดีกว่าน้องกวางอยู่ไหนวะ ฮัลโหลครับน้องกวาง
ฮัลโหล
รถเสร็จแล้ว ชอบไหม
ชอบมาก
เห็นรถตัวเองหรือยังเนี่ย
เห็นแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจัดท่อเนาะ
อย่าเด้อ นี่เดี๋ยวรอจัดท่ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจัดท่อนะ <laughs> ครับ
โอเคขอบคุณน้องกวางด้วยครับบ๊ายบายหน่อย เนี่ยเนาะเอ้ยเจ้าของรถก็น่ารักอ่ะนี่นี่นี่ล้อของเรานะครับ น้องกวางเลือกเป็นอ่า Super Deck สีดำนะครับเพราะว่า รถ PCX คันนี้จะเป็นสีแดงสดนะครับจะไม่เหมือนตัวอ่าตัวธรรมดาที่มันเป็นสีแดงออกจะเลือดหมูนิดนึงนะครับ ก็เลยคิดว่าโลสีดำน่าจะเข้ากว่าเพราะก็ถ้าเกิดถ้าเกิดลงสีแดงไปอันนี้เราแต่ชอบนะแต่คิดว่าลงสีแดงไปมันก็จะแดงจ๋าเกินไปแดงมันเยอะเกินไปก็เลยเอาเป็นว่าสีดำดีกว่าค่อยดุดันเอาเรื่องนะครับนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตคันนี้อีกทีหนึ่งวันหลังนะครับนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องกวางด้วยนะครับ รถน้องกวางยังโอ้โหยังหล่อครับผมดูดิเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากทำคลิปอะไรงบเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างไปอ่านเหมือนเดิมแน่นอนครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว